เก้า ดีไซน์ใหม่ในโช้ค yss G-Modix รุ่นล่าสุดสำหรับชาว Zontes สามหกแปด จี มีอะไรใหม่บ้างมาดูกัน หนึ่ง ใช้ระบบ Top Out Spring ทำงานร่วมกับ Rebound โช้คอัพยืดตัวได้อย่างเต็มที่ ช่วยให้การตอบสนองของระบบการสะเทือนมีความนุ่มนวลและควบคุมได้ดีขึ้น รักษาการยึดเกาะลดแรงกระแทก ส่งผลให้รถนิ่งยิ่งขึ้น สอง มีฟังก์ชันการปรับระยะความสูงได้สูงสุดถึง สิบ มิลลิเมตร สาม ใช้ชิลกันฝุ่นรุ่นใหม่แบบเดียวกับรถแข่งทางเรียบ และรถมอเตอร์ไซค์วิบากเอนดูโรที่โดดเด่นในเรื่องของความแข็งแรงทนทานเป็นพิเศษ ออกแบบให้มีร่องสามารถป้องกันฝุ่นได้ดีกว่าเดิม และยังช่วยกันดินที่ติดแกนอีกด้วย สี่ Bump Stopper หรือลูกยางกันกระแทก ผลิตจากวัสดุ พี ยู Foam มีคุณสมบัติในการซับแรงได้ดี นุ่มนวลกว่าเดิม ผ่านการทดสอบด้วยระบบ Endurance Test Bump Stopper ดีไซน์ใหม่ออกแบบให้มีร่องเพื่อป้องกันฝุ่น เศษหิน ดินที่ติดแกน และยังมีระบบช่วยระบายเศษฝุ่นทราย ไม่ให้ขังอยู่ในลูกยางกันกระแทกอีกด้วย ห้า Compression ดีไซน์ใหม่ ออกแบบเป็น ทู in วัน High Low Speed ในตัว ปุ่มปรับรองรับการเปลี่ยนเป็นของแต่งได้ หก ระบบ rebound ออกแบบใหม่ เพิ่มเสียงการหมุนปรับ rebound ให้ดังชัดเจนขึ้น เจ็ด New Design Concept จี ไอ Slope เอียงปุ่มสำหรับปรับ Compression สามารถติดตั้งเข้ากับบังโคลนและซุ้มล้อได้ โดยที่ไม่ต้องตัดแต่งดัดแปลงเพิ่มเติมชิ้นส่วนของรถมอเตอร์ไซค์ แปด ปุ่มปรับ Compression Rebound และ Preload ออกแบบมาเพื่อรองรับการ custom สีในอนาคตได้ เก้า ออกแบบให้แกนมีขนาดใหญ่ขึ้น สิบสี่ มิลลิเมตร ซึ่งเป็นขนาดที่โดยปกติจะอยู่ในโช้ครถมอเตอร์ไซค์ที่มี ซี ซี สูง เพิ่มความแข็งแรงที่มากขึ้น ลดการบิดตัว ยืดอายุการใช้งาน ให้การตอบสนองของระบบการสั่นสะเทือนที่ดีขึ้น ผู้ขับขี่จะรู้สึกถึงการยึดเกาะถนนที่ดี และที่สำคัญ โช้คหลังรถมอเตอร์ไซค์ yss รุ่น G-Modix ยังออกแบบเพิ่มออปชั่นปรับสปริง preload ด้วยระบบไฮดรอลิกสำหรับรุ่น ที จี สามศูนย์สอง อีกด้วย ปรับ preload ง่าย สวยทันสมัย รองรับการแต่งภายหลังได้ ไม่อยากพลาดข่าวสารอุปกรณ์แต่งรถมอเตอร์ไซค์ไอเทมใหม่ๆก่อนใครแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องฟูรีกันด้วยนะคะ